พี่กุ้งครับไอไอรินฟูวิกใช้แล้วดีไหมครับ
ดีค่ะ ใช้แล้วข้าวดี รวงไม่เป็นรีบ
ตอนผสมปุ๋ยหวานเนี่ยข้าวเขียวนานไหม
นาน ข้าวไม่ล้มด้วย แค่ลองลองลองตรงปลายนานะ ช่วงปลายนาครึ่งหนึ่งไอ้ตรงต้นบ้านเนี่ยมันล้มที่ลุงแหลมมาดูใช่ป่ะ
ครับ
ที่ปลายนาไม่ล้มวันที่ถ่ายให้ดูอ่ะ
เพราะว่าผสมตัวนี้เข้าไป
ใช่
มันทำให้ เราประหยัดปุ๋ยไหมถ้าใช้ตัวนี้ครับ
ประหยัดประหยัดเยอะเลย แล้วข้าวดีรวงรวงมันไม่มีรีบอ่ะ มันทำให้เราประหยัดปุ๋ยไปเยอะเลยอ่ะ
ใช้มากี่ครั้งแล้วครับกี่รุ่นแล้ว
หนึ่งรุ่นก็ปลาบปลื้ม
พอใจ
พอใจมาก
แล้วข้าวที่เราเกี่ยวไปก่อนหน้านี้แปลงนี้สิบเก้าไร่ได้ข้าวเยอะไหมก่อนหน้านี้
สิบสองเกียน
โดยประมาณ
ใช่
แล้วพอมาใช้สูตร ไออาร์ไอดินพลิกชีวิต ผสมไอรินฟูวิกเข้าไปกับปุ๋ยเนี่ย เกี่ยวไปแล้วได้กี่เกวียน
สิบแปด สิบแปดกว่า
เกือบไร่ละเกวียน
ใช่
เคยเคยได้แบบนี้ไหม
ไม่เคย
พอใจไหม
พอใจดิ
<laughs>
อ่าได้ดีก็พอใจเลยลุงแหลม
ฮะ
พอใจ
เอ่ออยากจะขอบคุณใครไหม
ขอบคุณลุงแหลมที่มาแนะนำ
ครับ
จริง มาเจอกันโดยบังเอิญอ่ะ
ครับแล้วอยากจะบอกต่อพี่น้องเกษตรกรยังไงให้ได้ข้าวดีแบบเราเนี่ย
ก็อยากบอกให้ใช้ต่อ ให้ใช้ต่อแล้วก็ให้เชื่อไง ให้เชื่อว่าเออมันใช้แล้วดีจริงอ่ะ
ครับจากการพิสูจน์เห็นผลกับเราแล้ว
เห็นผลแล้วก็แนะนำหลานหลานก็ยังหลานก็ยังได้ดีเลยกิ๊บก็ยังได้ดีเลยอ่ะ
ครับตอนนี้คนของขวางเนี่ยเยอะแล้วนะที่ใช้ของเรา
ใช่
ครับ
เยอะมาก
ขอบคุณป้ากุ้งมาก
จ้ะ
ที่ใช้ดีแล้วบอกต่อ
ใช่
ครับพี่น้องของขวางพี่น้องทั่วประเทศ นี่คือตัวอย่างหนึ่งครับไอรินฟูวิกดีจริง
ดีจริง
ดีแน่
เนี่ยใช้กับดาวเรืองดอกใหญ่เลยนะ
โอ้โห รับประกันนะ
ใช่
นี่รับประกันความพอใจโดย
เนี่ยเหลือเหลือจากหว่านข้าวไงก็มาใส่ดาวเรือง
ครับพอใจแล้ว ครับขอบคุณมากครับ